ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านนะร้านหนึ่งชื่อร้าน September SEPTMBR September แปลว่าเดือนกันยายนเนาะ ก็เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านทำไมชื่อ September อ๋อเจ้าของร้านเกิดเดือน <laughs> กันยายนอ๋อมีที่มาที่ไป วันนี้มีโอกาสครับ เห็นตั้งร้านสวยข้างนอกลอง ข้างหน้าร้านก็เป็นมองเห็นที่ดินอำเภอโนนสูงครับ ตอนนี้อยู่ตรงข้ามกับที่ดินอำเภอโนนสูงเลยครับ ก็มาหา เปิดพักเที่ยงแวะกินกาแฟนิดนึงครับ เป็นกาแฟ สด กาแฟสดก็คือไปคั่วแล้วก็บดนะเนาะ ผมชอบกาแฟดำ อเมริกาโน่ก็ เจ้าของถามว่าเอาแบบอ่อนคั่วอ่อนหรือคั่วกลาง จะไม่มีคั่วแก่
ค่ะ
อาจจะยังไม่มีคั่วแก่ผมก็บอกเอาคั่วกลางแล้วกัน ชอบขมครับ คนชอบขม ก็ขมครับ แต่ไม่ถึงก็ขมเปี๊ยบขมแบบกลางๆ
ค่ะ
ถ้าอ่อนๆก็จะเป็นแบบเชิงเปรี้ยวนิดนึงแล้วแต่คนชอบนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีอันนี้ราคา15 บาทนะครับแต่ถ้าจะมีใส่
ใช่ค่ะ
มะนาวมีใส่น้ำผึ้งมีใส่อะไรก็อีกราคาบวก5 บาท10 บาท
ใช่ค่ะ
มีเมนูแต่สำคัญ ลองหมุนร้านดูหน่อยครับร้านสวยมากครับ ผ่านไปผ่านมานะครับหมุนซ้ายนิดนึง โอ้ร้าน นั่งได้นะครับหลายคนครับโอเคครับก็มีหนึ่งโต๊ะ สองโต๊ะ สามสี่ห้าหกเจ็ด ก็มีแอร์นะครับ เย็นสบายๆมีร้อนเข้ามาได้ เปิดตั้งแต่วันที่อะไรเจ้าของ
8:30ค่ะถึงทุ่มครึ่งค่ะ
8 ถึงทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
8:00 ถึง 19:30 ทุกวันไหมครับหยุด
ทุกค่ะหยุดวันเสาร์วันเดียวค่ะ
วันเสาร์หยุดวันเสาร์
ใช่ค่ะ
บางรายจะหยุดวันอาทิตย์เนาะบางรายก็หยุดวันจันทร์ส่วนมากหยุดวันอาทิตย์อันนี้หยุดวันเสาร์อาจจะซับหว่างกันเผื่อ ใครก็แวะ มาซื้อมาได้ ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนสบายๆมี Wi-Fi ไหม
มีค่ะ
มี Wi-Fi ด้วย ราคาก็กลางๆเหมือนทั่วๆไปนะครับ ไม่แพงไม่ชาร์จอะไรมากมาย พอสนใจก็มาซื้อมีหลากหลายเมนูไหมลองเล่าให้ฟังหน่อยพูดไปเลยครับมี
มีค่ะมีพวกเป็นกาแฟชานมแล้วก็พวกสมูทตี้
สมูทตี้นะ
อิตาเลียนโซดาค่ะคือถ้าเป็นอาหารก็ส
นี่ครับ ที่นี่ครับอาหารครับ เน้นสเต็กเนาะโอ้เปิดมาโอ้โหพี่น้องเนี่ยเต็มเลยสเต็กมีสเต็กอะไรบ้างครับ
ค่ะ สเต็กหมูสเต็กไก่ pork chop แล้วก็แซลมอนปลาดอลลี่ค่ะ
สเต็ก หมูสเต็กไก่ อันนี้ก็ราคาก็เหมือนทั่วไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็
มีเริ่มต้น49 บาทถ้าเป็นอาหารนะคะ
อ๋อพวกยำไหมพวกยำพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือพวกไหนอ๋อนี่พวกของเฟรนช์ฟรายอะไรก็มีผลไอของหวานก็
ค่ะ อันนี้ บวกวา
มีตามฤดูกาลเนาะ
ใช่ค่ะ
อันก็มีน้ำ นี่ใส่ใบอะไรนะอาริกาโน่
อ่า โรสแมรี่ค่ะตัวนี้
โรสแมรี่หอมๆเหมือนถ้าจะใส่สเต็กมันจะหอมดี
ใช่
ขายพวกปูนสเต็กมีสลัดมีขนมปังมี Bakery ไหม
มีค่ะมี ครัวซองค่ะแล้วก็มีพวก
อืม
แซนด์วิช
มากินกับพวกกาแฟ
เค้กกล้วยหอม ใช่ค่ะกขนมปังปิ้งเนยนม
อืม เช้าๆมาแล้วอาจจะแวะมากิน
ค่ะ
ได้ไปทำงานแวะซื้อไปก็ได้เนาะโอเคครับ
ค่ะ
ฝากร้านหน่อย นี่เจ้าของครับคนขายของครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟางค่ะมีเจ้าของสองคนค่ะพี่ฟางกับยุ้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะก็ขอฝากร้าน September Cafe ด้วยนะคะ ค่ะเข้ามาใช้บริการได้ค่ะยินดีให้บริการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนะครับก็ร้านสวยครับปกติก็จะเปิดเพลงเบาๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้ผมให้ กลัวเสียงจะแทรกเลยให้หยุดนิดนึงโอเคครับโอเคครับก็มาซื้อมาหามีสแกน QR code มี ก็ราคาปกติเนาะก็ไม่แพงอะไรมากมายสนใจก็ครับ
ค่ะ อ่า
ของตัวจริงจริงๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ